สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม ในส่วนของ Printer นะครับ Brother นะครับพวก T510W นะครับ T810W นะครับซีรีส์ตัวใหม่นะครับที่มีปัญหาว่าไฟไม่เข้านะครับผมหรือว่า power supply เสียนะครับวันนี้ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าจะใช้ power supply ของรุ่นเก่านะครับหรือว่ารุ่นไหนที่สามารถทดแทนกันได้นะครับผมอันนี้เป็นของ T510W นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของ power supply ของรุ่นเก่าๆนะครับสำหรับรุ่นที่ผมจะใช้นะครับที่สามารถใช้งานด้วยกันได้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Brother รุ่นเก่าๆนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนมีรุ่นพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก J Series นะครับ J100 J105 J200 นะครับรุ่นพวกนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีอะไรหรือว่ามันเสียอยู่แล้วนะครับผมหัวพิมพ์ไม่ดีนะครับสามารถถอด power supply ตัวนี้เอามาใช้ได้ด้วยกันได้เหมือนกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสวัสดีครับ